สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ชาวเน็ตจับโป๊ปุ้มปุ้ยหมั่นไส้ดิวอริสราสาเหตุเพราะแบบนี้ มีเรื่องให้เผือกกันไม่เว้นแต่ละวันจริงๆ สำหรับมหากาพย์ที่ชาวเน็ตต่างเรียกเป็นเสียงเดียวกันว่า Queen of Scoy ซึ่งเหตุเกิดจากเบลบุษยา ได้มีการแคปแชทที่ส่งไปหาดิวอริสรา ด้วยข้อความที่ทำเอาหลายคนงงกันเป็นแถวว่าใครตีใครกันแน่จ๊ะสรุป ซึ่งต่อมาก็ได้มีข่าวเมาส์ข่าวแฉหลุดออกมาเรื่อยๆจากโจทก์เก่าของสาวดิว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้มีชาวเน็ตจับโป๊ไอจีของสาวรายหนึ่ง อักษรย่อปอปอแฟนกว ที่ทั้งมียอดโพสและยอดฟอลโล่ตรงกันกับสาวเปรี้ยวแห่งปีอย่างปุ้มปุ้ยพรรณทิพา จากนั้นความแซ่บก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อชาวทวิตได้มีการขุดเรื่องเก่าขึ้นมาแฉอีกครั้ง ซึ่งเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันระหว่างดิวอริสรา และกวินดูวานสามีคนปัจจุบันของปุ้มปุ้ยนั่นเอง